รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
ศาสนาพุทธ หนึ่งในจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์อารยธรรม ความเชื่อ และที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนในเมืองซิงกอร่า ยืนเขตพุทธวาสในฝั่งอำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลา อดีตเมืองซิงกอร่า หรือเมืองสิงขร โดยจุดหมายปลายทางแรกในวันนี้ คือวัดสุวรรณคีรี วัดสำคัญที่อยู่คู่แผ่นดินสงขลามามากกว่า 200 ปีค่ะ
เจริญพรคุณโยมทุกท่าน อาตมาภาพพระครูสุวรรณคีรีสถิต เจ้าวาดวัดสุวรรณคีรี รูปที่10วัดสุวรรณคีรีเป็นวัดที่ สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ในการ ถือนามปีพัสยาของข้าราชการเมืองสงขลาในสมัยนั้นวัดสุวรรณคีรีก็ ได้รับการพัฒนา มาเรื่อยๆ จนถึงเจ้าเมืองคนที่สี่ก็ได้ เริ่มย้ายเมือง จากฝั่งแหลมสน ไปของวายาง วัดสุวรรณคีรีก็เริ่มซบเซาลง ส่วนตัวอุโบสถที่เราจะไปเห็นนั้น อุโบสถที่สร้างไม้ ทับบนอุโบสถเก่า ซึ่งมีร่องรอย เห็นอยู่ว่าอุโบสถเก่าจะเป็นอุโบสถที่เล็ก กว่า เรา ตอนขุดค้น เพื่อสำรวจจะเห็นร่องรอยของ เขตปฏิมาเก่า ตัวอุโบสถ กำแพงแก้วพระประธานอุโบสถ และหอระฆังและเราเนี่ยนี่เป็นโบราณสถานที่ไม้แต่ว่าไม้ก็200 กว่าปีนะ ที่หอระฆัง แล้วก็ท่าแบบจีนตุ๊กตาหิน นะภาพเกี่ยวกับฝาผนังในอุโบสถ ก็พระประธานในอุโบสถนะ ซึ่งภาพต่างๆก็ยังปรากฏอยู่ให้ รับรู้รับทราบได้ว่า ข้างในเราเรื่องอะไรนะ ซึ่งภาพข้างในก็เล่าเรื่อง พุทธประวัติ ทศชาติไตรภูมินะ ภาพที่ชัดอยู่ตอนนี้ก็คือภาพเรื่องไตรภูมินะ ซึ่งอยู่หลังองค์พระประธานนะ สามารถเข้าไปชมได้ ส่วนพุทธวัตร จะมีภาพเป็นบางช่วงที่ยังพอ อ่านดูได้นะแต่ท้ายเป็นรูปภาพไว้ ให้เป็นที่กรอบไว้เล็กๆเพื่อ ในการมองเห็นนะ ถ้ามาเที่ยวก็สามารถที่มาเยี่ยมชมได้ทางวัดจะเปิดให้ชมทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมเยียนนะขอเชิญ เข้ามาได้ทุกวันนะ
ค่ะพี่ต้องคะในทางด้านในนี้คือมีตู้สำคัญอะไรบ้างคะพี่
ครับใน ศาลานี้ครับก็จริงๆมันจะมีตู้พระไตรปิฎกโบราณนะครับอยู่3ตู้นะครับ2ตู้เนี่ยจะเป็นลายน้ำทองนะครับสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณสมัยรัชกาลที่3นะครับซึ่งสังเกตดูด้านล่างของตู้หรือขาของตู้เนี่ยขาเขาเรียกขาคูนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นลายของครุฑนะครับซึ่งโดยปกติแล้วลายครุฑในอดีตเราจะใช้สำหรับ พระมหากษัตริย์เท่านั้นนะครับอาจจะสันนิษฐานได้ว่าตู้พระไตรปิฎกชุดนี้
ค่ะ
ถูกพระราชทานลงมานะครับพร้อมกับพระไตรปิฎกโบราณนะครับอีกตู้หนึ่งจะเป็น
ค่ะ
ตู้พระไตรปิฎกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นลายกำมะลอนะครับเป็นแบบจีนนะครับแล้วก็เป็นลวดลายก็คือเป็นลายหงส์แล้วก็เป็นลายดอกไม้นะครับเป็นลายเถาไม้นะครับซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากคนที่มีฐานะทางสังคมในอดีตหรืออาจจะเป็นชาวจีนทำสร้างพระไตรปิฎกถวายไว้กับวัดนะครับแล้วก็ได้มอบ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งพระไตรปิฎกและตู้ไว้ด้วยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญจริงๆน่าจะเป็น2สิ่งนะครับสิ่งหนึ่งก็คือ ตู้เครื่องสังเค็ดนะครับ ของพระนางเรือล่มนะครับได้รับพระราชทานมาจากในหลวงรัชกาลที่5นะครับ
ค่ะ
ตอนงานพระเมรุ สมเด็จพระนางเรือล่มนะครับก็วัดสุวรรณคีรีก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่สำคัญก็ได้รับพระราชทานตู้
ค่ะ
ใบนั้นมาด้วยนะครับก็อยู่ในภายในบริเวณศาลานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของสงขลาแล้วก็คือลายพระพุทธบาทจำลองนะครับ ศิลปะประมาณ อยุธยาตอนปลายนะครับก็เป็นลักษณะเป็น
ค่ะ
ฐานไม้นะครับแกะสลักประดับด้วยกระจกเกลียบนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธบาทจำลองนะครับซึ่งเป็นสำริดเงินนะครับลวดลายก็จะเป็นลายมงคล108นะครับมีเป็นรายละเอียดเล็กๆๆนะครับสวยงามนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตรงกลางฝ่าพระบาทของรอยพระพุทธบาทเนี่ยจะเป็นแก้วหล่อนะครับแบบโบราณนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะมีตัวครอบอยู่แต่ปัจจุบันนี้ตัวครอบนี่หายไปแล้วนะครับอาจจะใส่น้ำมันหอมนะครับสำหรับคล้ายๆบูชาพระธาตุนะครับซึ่งก็ได้รับการเก็บรักษาโดย
ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสนะครับเก็บไว้ใน
ค่ะ
บริเวณศาลานะครับ ครับในบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือวัดสุวรรณคีรีนะแล้วก็จริงวัดสุวรรณคีรีเนี่ยเป็นวัดโบราณนะครับ
ค่ะ
สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาอย่างที่หลวงพ่อท่านว่านะแล้วก็มันมีการบูรณะ นะครับครั้งใหญ่น่าจะประมาณสมัยรัชกาลที่3นะครับถ้าเราสังเกตฝั่งขวามือเราเนี่ยเราจะเห็นเป็น
ค่ะ
ถาหรือเจดีย์หินจีนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเคยไปวัดกลางวัดชิมวาสเราจะเห็นอีกองค์หนึ่งในอดีตเนี่ยคือจริงๆคู่นี้จะตั้งอยู่คู่กันนะครับแล้วก็ตอนที่เรามีการย้ายเมืองนะครับ
อืม
เมืองสงขลาจากฝั่งนี้ข้ามไปอยู่ฝั่งบ่อยางนะก็ได้มีการย้ายเจดีย์ไปไว้ที่วัดกลางมัชฌิมวาสซึ่ง
ค่ะ
อย่างที่บอกคือวัดนี้เป็นวัดที่สำคัญตั้งแต่ในอดีตมีการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานะครับ
ค่ะ
ก็ย้ายไปด้วยแต่ว่าตอนที่ย้ายไปเราไม่ได้เอายอดของถาหรือเจดีย์ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยอดของถาเจดีย์ก็ยังอยู่ที่นี่องค์หนึ่งนะครับส่วน องค์ที่ย้ายไปก็ไปทำยอดของถาใหม่นะครับ
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหอระฆังนะครับซึ่งด้านเครื่องบนเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆทรงหมวกของฝรั่งนะครับ
ค่ะ
เป็นศิลปะที่เป็นแบบพระราชนิยมในสมัยพระบาทสมเด็จ รัชกาลที่3นะครับในหลวงรัชกาลที่3ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
ใบเสมาซุ้มใบเสมาต่างๆเนี่ยก็ถ้าลวดลายปูนปั้นก็จะเป็นแบบ มะลิเลื้อยก็เป็นแบบพระราชนิยมเหมือนกันนะครับซึ่งหมายถึงว่า
อืม
วัดที่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในช่วงนั้นนะครับเราจะเห็นซุ้มใบเสมาเนี่ยคือ แกะสลักด้วยหินแกรนิตนะครับจะไม่ใช่เป็นปูนปั้นขึ้นไปนะครับแล้วส่วนเครื่องบนเนี่ยก็จะเป็นปูนปั้นนะครับ
ค่ะ อื
เป็นลวดลายที่เป็นแบบพระราชนิยมนะครับจะเป็นมะลิเลื้อยนะครับแล้วก็จะเป็น
ม
เฟื่องอุบะนะครับซึ่งเป็นแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่3เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวใบเสมาเนี้ยก็เป็นแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับจะเป็นหินแกรนิตแกะสลักนะครับเพราะว่าเป็นหินแกรนิตซึ่งมาจากเมืองจีนก็จะมีความเหมือนกับตัวถาก็
อื ม ค่ะ อืม
เป็นถาที่ถูกแกะสลักด้วยหินแกรนิตเหมือนกันนะครับหินแกรนิตเหล่านี้สันนิษฐานว่ามาจากเมืองจีนนะครับใช้ถ่วงสำเภามาในอดีตนะครับแล้วก็อาจจะมาใช้ช่างแกะที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือเป็นภายในพระอุโบสถครับซึ่งพระอุโบสถหลังนี้เดิมเนี่ย ในอดีตน่าจะเป็นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบเป็นพระอุโบสถแบบเปิดตามศิลปะทางภาคใต้นะครับแล้วก็ หลังจากในหลวงรัชกาลที่3ท่าน ได้ มาปรับปรุงพัฒนาแล้วก็สร้างใหม่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะโบสถ์อย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นขอบดั้งเดิมเนี่ยขอบโบสถ์เดิมก็จะอยู่แค่บริเวณ อิฐที่เราเห็นนี่นะครับแล้วก็พระประธานในพระอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธเจ้า3พระองค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งถ้าเราจะเห็นก็จะมีเป็นพระ3รูปแล้วก็เป็นพระสาวกซ้ายขวานะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพระอุโบสถนี้ก็คือนี่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นค่อนข้างจะเลือนลางไปแล้วเนื่องจากตามอายุเขานะครับแล้วก็ เป็นภาพจิตรกรรมฝีมือช่างหลวงนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยุคเดียวกันกับที่ได้ในหลวงรัชกาลที่3ส่งช่างลงมาปรับปรุงและพัฒนาวัดแถบบริเวณนี้นะครับรวมกระทั่งวัดกลางมัชฌิมวาสนะครับแต่ว่ามีสิ่งมหัศจรรย์ที่อยากจะนำเสนอก็คือพระแม่ธรณีบีบมวยผมของเราจะไม่เหมือนภาคกลางนะครับจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
สีคล้ำๆเข้มๆเหมือนกับ
อืม
คนใต้นะครับ แล้วก็ด้านหลังของพระประธานก็จะมีภาพจิตรกรรมที่ยังหลงเหลือค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีเป็นรูปของ คนใส่ชุดรำนะครับซึ่งเป็นเปรตในนรกภูมินะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผม
ค่ะ
ถัดจากวัดสุวรรณคีรี เราก็เดินทางมาถึงวัดบ่อทรัพย์ วัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2360 ซึ่งมีจุดสนใจคือบ่อน้ำบริเวณหน้าวัด ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 7 เมตร เรียกว่าบ่อทรัพย์ เป็นบ่อน้ำที่ซึมซับน้ำลงมาจากภูเขา และเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของการรักษาโรคของคนในอดีต โดยการตักน้ำไปดื่มกินและอาบเพื่อรักษาโรคร้าย จึงเป็นที่มาของชื่อวัดบ่อทรัพย์ในปัจจุบันค่ะ พระพุทธรูปของพระอุโบสถแห่งนี้ คือพระพุทธรูปสำริด ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับศิลปะสมัยสุโขทัย ฐานชุกชีของพระมีลักษณะแบบบัวคว่ำบัวหงาย เขียนลวดลายด้วยสีฝุ่น ลวดลายมะลิเลื้อย และดอกพุดตาล ซึ่งเป็นลายพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 สำหรับศิลปะวัตถุชิ้นสำคัญของที่นี่ ก็คือตู้ลายรดน้ำ บรรจุพระคัมภีร์โบราณ 3 ตู้ ที่สันนิษฐานว่าน่าจะถูกพระราชทานลงมาจากพระนคร ซึ่งจุดที่น่าสนใจของพระคัมภีร์ที่นี่ ก็คือมีการค้นพบว่า เชือกมัดพระคัมภีร์บางเส้นเป็นหางเปียของจริง จึงเกิดข้อสันนิษฐาน2ข้อ ว่าการตัดหางเปียเปรียบเสมือนการตัดใจจากบ้านเกิดของคนจีน เพื่อมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสยามประเทศ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการถวายการบูชาสูงสุด แก่พระพุทธศาสนา โดยการตัดสิ่งที่อยู่สูงที่สุด นั่นก็คือเส้นผมมาแทนเชือกนั่นเองค่ะ
ครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยเมื่อกี้เราเดินมาจากวัดบ่อซับนะครับก็เป็นระหว่างทางเดินเนี่ยเราก็เห็นเรื่องของเจดีย์บัวนะครับซึ่งก็มีหลากหลายนะมีทั้งแบบเรือนยอดเป็นเหมือนกับหมวกฝรั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางเจดีย์บางองค์ก็เป็นแบบ หมวกแขกนะครับแล้วก็บางองค์ก็เหมือนกับเป็นทรงชฎาแบบของไทยนะครับ
อื ม ค่ะ
ด้านหลังเราอันนี้ก็คืออีกบริเวณอีกวัดหนึ่งนะครับเรียกว่า ปัจจุบันเรียกว่าวัดสิริวรรณวาสนะครับซึ่งในบันทึกเขียนแค่วัดวาดนะครับในบันทึกชื่อเดิมก็คือวัดวาดนะครับแล้วก็ลักษณะพระอุโบสถเนี่ยถ้าจะเห็นประตูทางเข้าเหมือนเป็นเก๋งจีน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้านตัวพระอุโบสถเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นแบบ โบสถ์มหาอุดก็ว่าได้เพราะด้านหลังจะไม่มีประตูเลยก็มีแค่ประตูเข้าทางด้านหน้าบานเดียวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมใกล้ๆนะครับซึ่งมีสิ่งที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นก็คือ ลายประตู ของพระอุโบสถเป็นลายแบบ
ค่ะ
รดน้ำนะครับซึ่งเราไม่เห็นที่วัดอื่นในจังหวัดสงขลานะครับอันนี้น่าจะเป็น
ค่ะ อืม
จุดเดียวที่มีหลงเหลืออยู่นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้สังเกตนะเรา หลังจากเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ย โดยปกติพระอุโบสถนะครับเราจะมีทั้งประตูด้านหน้าและประตูด้านหลัง
ค่ะ
แต่พระอุโบสถหลังนี้มีประตูทางเข้าทางเดียวด้านหลังองค์พระประธานเนี่ยจะไม่มีประตูเข้านั่น
อืม ค่ะ
อาจจะเรียกได้ว่าโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์มหาอุดก็ได้นะครับโบสถ์มหาอุดก็คือ
อืม
ในอดีตเนี่ยในการทำศึกสงครามนะเราก็จะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับก็จะมีการปลุกเสก อาวุธหรือแม้กระทั่งน้ำมนต์หรือผ้าประเจียดนะครับเพื่อที่ให้ทหารเนี่ยเอาไปใช้นะครับเวลาไปศึกสงครามก็
ค่ะ
ฟันแทงไม่เข้า
อื
นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับโบสถ์หลังนี้ก็เป็นโบสถ์ลักษณะเขาเรียกว่า
ม ค่ะ
ก่ออิฐสอปูนก็คือมีการก่ออิฐแล้วก็ฉาบด้วยปูนที่เป็นปูนสีขาวนะครับปูนในอดีตเนี่ยก็จะเป็นพวกปูนที่เผามาจากพวกเปลือกหอยนะครับแล้วก็
อื ม
ตำ เป็นสีขาวนะเป็นสีขาวแล้วก็ตำกับพวกน้ำอ้อยนะครับแล้วก็มาฉาบทับไปอีกทีหนึ่งก็มีอายุ
ค่ะ อืม
หลายร้อยปีนะครับแล้วก็ลักษณะขององค์พระประธานนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญนะก็จะเป็น ปางมารวิชัยนะครับเป็นพระพุทธรูปก่ออิฐนะครับแล้วก็สอปูน แล้วก็ลงด้วยลักปิดทองนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีความเก่าแก่นะครับคู่มากับวัดนะครับอย่างที่บอกคือในอดีตเนี่ยเราเคยเจอหลักฐานจากคัมภีร์ใบลานเนี่ยวัดนี้ไม่ได้เรียกว่าวัดสิริวรรณวาสเหมือนปัจจุบันนะครับจะใช้เพียงแค่คำว่าวัดวาด แค่นั้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
เป็นเขตติดต่อวัดระหว่างวัดบ่อซับกับวัดภูผาเบิกวัดนี้จะอยู่ตรงกลางแล้วก็บริเวณของวัดเนี่ยจะไม่มีหลักฐานอื่นเลยนะครับจะมีแค่พระอุโบสถหลังนี้แล้วก็
ค่ะ
เป็นแนวรั้วด้านนอกแล้วก็ซุ้มประตูจีนนะครับผม
อืมซึ่งซุ้มประตูจีนนี่คือเราจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆใช่ไหมคะสำหรับวัด
ครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า มันอาจจะเป็นลักษณะของการผสมผสานนะเนื่องจากบริเวณนี้มันจะมีทั้งคนที่เป็นแขกดั้งเดิมนะครับแล้วก็เป็นชาวจีนนะครับแล้วก็คนไทยพุทธอยู่ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ศิลปะก็จะมีความผสมผสานนะครับ
อืม
อย่างที่เราอาจจะไปเห็น ตู้พระธรรมที่วัดสุวรรณคีรีที่มีตู้ลายกำมะลอนะครับเป็นลวดลายแบบจีน
ค่ะ อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งวัดนี้ ในพระอุโบสถก็จะเป็นแบบไทยนี่แหละแบบเสาปูน แล้วก็ฉาบด้วยปูนขาวนะครับแล้วก็พระพุทธรูปด้านในก็เป็นแบบพุทธนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งเราไปเจอศิลปะที่มีความผสมผสานกันตรงระหว่างทางที่เราสังเกตเจดีย์บัวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
บางเจดีย์บัวด้านบนก็เป็นลักษณะเครื่องทรงด้านบนเป็นแบบหมวกฝรั่งนะครับ
ค่ะ
บางองค์ก็จะเป็นยอดแบบเจดีย์แหลมบางองค์ก็จะเป็นยอดแบบหมวกแขก
อืม
นะครับนั้นบริเวณนี้มันมีความเขาเรียกมีความผสมผสานมีการเป็นอยู่ของผู้คนในหลากหลายเชื้อชาติหลักๆก็จะเป็นแขกเป็นจีนแล้วก็เป็นไทยนะครับ
อืมคือด้วยความที่พี่บอกว่าที่นี่เป็นโบสถ์มหาอุดใช่ไหมคะคือแสดงว่าวัดนี้ก็จะใช้สำหรับเพื่อเอาไว้ทำพิธีกรรมหรืออะไรที่เกี่ยวกับศึกสงครามอะไรอย่างนี้เท่านั้นเหรอคะ
ครับ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากเรา
ค่ะ
วัดอื่นเนี่ยเราจะเจอพื้นที่บริเวณค่อนข้างกว้างขวางจะมีแค่วัดเนี้ย
อืม วัดเดียว
วัดวาดเนี่ยซึ่งมีหลงเหลืออยู่เฉพาะโบสถ์
อ
แล้วก็พื้นืที่บริเวณแนวรอบก็คือบริเวณ
ม
รอบรั้วโบสถ์นะครับแค่นั้นเอง
ค่ะ
ตรงอื่นเราไม่เจอหลักฐานความเป็นวัดอยู่นะครับ
อืม
งั้นก็อาจจะกล่าวได้ว่า ใช้สำหรับในกรณีพิธีสำคัญนะครับหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
ปลุกเสกเครื่องรางของขลังนะครับทำน้ำมนต์นะครับอะไรก็เป็นได้นะครับที่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะและอย่างในสงขลาหรือเอาแค่ในละแวกนี้คือจะมีวัดนี้วัดเดียวที่เป็นโบสถ์ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ
ที่เห็นก็มี บทนี้แหละครับที่เป็นลักษณะมีประตูทางเข้าด้านเดียวนะวัดอื่นผมยังไม่เห็นนะ
ค่ะ อืม
อาจจะมีหรือไม่มีก็อันนี้ก็ไม่ ไม่ฟันธงดีกว่านะครับแต่ว่าหลังเนี้ย
อืมค่ะ
ที่เห็นเป็นอย่างนี้นะครับ
อืมถ้าเราย้อนไปถึงอย่างเช่นอย่างประวัติของกรุงศรีอยุธยาเองก็คือจะ มีบอกไว้ไหมคะว่ามีวัดที่เป็นโบสถ์ลักษณะแบบนี้อยู่บ้างไหมคะ
อาจจะไม่ได้มีการระบุชัดเจนนะครับแล้วก็บริเวณนี้เนื่องจากเป็นชุมชนที่มี
ค่ะ
วัฒนธรรมโบราณนะแล้วก็
ค่ะ
มีความเป็นอยู่ที่มันยาวนานแล้วเข้าใจว่ามากน่าจะมากกว่ากรุงศรีอยุธยาซะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็
อืม
อย่างวัดสุวรรณคีรีเมื่อกี้เราบอกว่าใช้เป็นสถานที่ถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาในอดีตนะครับ
ค่ะ
ในพงศาวดารบางฉบับได้กล่าวถึงบริเวณนี้นะครับในสมัยปลายอยุธยาหรือกรุงธนบุรีนะครับต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย มีการ สักเลขนะครับเพื่อนำทหาร
ค่ะ
ไปปราบกบฏที่ไซบุรีนะครับก็ใช้บริเวณละแวก
อืม
3-4 วัดเนี่ยแหละนะครับมีการตั้งพระพาสักเลขก็ดีหรือแม้กระทั่ง มาสร้างเรือนะครับเรือรบก็เรียกเป็นเรือหูช้างนะครับ30 ลำนะครับก็บริเวณนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจเป็นไปได้นะครับบทนี้อาจจะใช้สำหรับปลุกเสกเครื่องรางของขลังก็ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทหารนะเวลา
ออกรบ
ไปสู้รบนะครับ
อื ม
ฟันแทงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
กาลเวลาที่เนิ่นนานผ่านพ้นนับหลายร้อยปี อาจทำให้โบราณสถาน โบราณวัตถุ และศิลปะวัตถุเสื่อมโทรมไปตามวิถีของโลก สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะยังคงรักษาเอาไว้ได้นานเพียงใด เพราะการมีอยู่ของมรดกสำคัญเหล่านี้ คือเครื่องยืนยันการมีอยู่ของเมืองซิงกอร่า รากเหง้าของเมืองสงขลา ที่ลูกหลานควรระลึกถึง